สวัสดีค่ะ วันนี้อิงมาให้เทคนิคนะคะ ในการเทรดหลังข่าวหรือเขาเรียกว่าการเทรดช้อนข่าวนั่นเองนะคะ หลังจากที่ข่าวออกไปแล้วนะคะ เราก็มาทำกำไรกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นข่าว CPI นะคะ อันดับแรกเนี่ยการที่จะได้กำไรเทรดหลาย ๆ จุดนะคะ ต้องดูว่าข่าวมันแรงแค่ไหนนะคะ ยิ่งข่าวแรงเท่าไหร่ก็มีโอกาสทำกำไร หลังจากข่าววิ่งไปได้มากเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นข่าว CPI ค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยวิ่ง 2,000 จุดถึง 4,000 จุด 4,500 จุดก็ทำมาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยอันดับแรกนะคะ เราตีโซนเข้าเทรดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ข่าวจะมานะคะ น้องก็ sideway มาแล้วสุดท้ายน้องเทลงมาทุบลงมาตรงนี้นะคะ ถ้าใคร buy ทันก็ได้กำไรไปนะคะ ในกลุ่มมีคน buy ทันด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะพอน้องขึ้นไปเนี่ยตามเทรนด์ปุ๊บนะคะ น้องไปโดนอยู่ในโซนของเรานะคะ ทีนี้ให้จำไว้เลยว่าเวลาเทรดข่าวนะคะ น้องมักจะไม่อยู่ระหว่างโซนค่ะ ตรงนี้เนี่ยอิงรู้สึกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราตีโซนเนี่ยแม่นยำมากแค่ไหนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าในระบบเทรดของอิงเนี่ยระหว่างทางเนี่ยน้องมักจะไม่เบรกนะคะ น้องจะไปถึงโซนแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดทะลุ 1 โซนขึ้นมาแล้วน้องไปถึงโซน 2 แน่นอนกลางทางนี้น้องจะไม่หยุดนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับระบบเทรดของใครของมันนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือตีโซนให้เสร็จก่อนนะคะ พอน้องไปเบรกที่โซนนะคะ นี่เลยพอมีแท่งสีแดงๆมาแบบนี้นะคะ เราจะช้อนข่าวหมายถึงว่าน้องพุ่งขึ้นมา อิงก็จะ sell ลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะอิงก็จะรอให้มันมีแท่งแดงๆ แท่งนี้เข้าได้ไหมครูอิง มันก็น่าสนใจค่ะ แต่มันยังอยู่กลางทางนะคะ อิงก็จะเข้าตามโซนของอิงเลยนะคะ ทีนี้พอน้องเบรก2แท่งสวยงามนะคะ ถ้าเป็นการเทรดข่าวเนี่ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรอกระทั่ง PA สวยๆนะคะ เรารอเบรกก็เข้าเทรดได้เลย อันนี้คือตามวิธีของอิงนะ ทีนี้พอเบรกค่ะ เราก็พากันเข้าเทรดลงมานะคะ ก็ปิดกำไรที่แรกค่ะ ก็ 1,000 จุดหรือโซน high เดิมที่น้องทะลุมาได้นะคะ ทีนี้พอน้องย้อนกลับขึ้นไป ไม่ถึง high เดิมตรงนี้ค่ะ เราก็เติม sell ลงมาได้อีกนะคะ แล้วก็มาอยู่สุดโซนที่น้อง sideway ขึ้นมานะคะ ก็คือแถวแถวโซนนี้แหละค่ะ แล้วน้องก็ยกฐานด้วย ทีนี้พอน้องยกฐานก็คือไปตาม sideway up ของ time frame ใหญ่ time frame day เหมือนเดิม เราก็สามารถ buy ตรงนี้ได้หญิงก็ได้ buy ตรงนี้ด้วยนะคะ sell ลงมา 2,000 buy ขึ้นไปอีก 2,000 คือได้กำไรจุกๆไปเลยนะคะสำหรับวันข่าว CPI ค่ะ ในกลุ่มเทรดเนี่ยเราก็จะรู้ดีนะคะว่าเราเข้าเทรดจุดไหนกันบ้างนะคะ ก็ทำกำไรกันเต็มๆเลย ถ้าใครอยากติดตามกันนะคะ สามารถติดตามได้ทาง TikTok นะคะ หรือว่า Open Chat กลุ่มความรู้ก็ได้นะคะ หรือใครสนใจนะคะ เกี่ยวกับการตีโซนเทรดนะคะ หรือการอ่านแรงกราฟค่ะ สามารถทักเข้ามาถามคอร์สเรียนได้เลยนะคะ ขอให้สำเร็จสำเร็จทำกำไรกันทุกวันค่ะ